สวัสดีครับผมต้องนาราจากเพจ Watches Up อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาเข้าสู่ช่วงนะพามาเข้าสู่ช่วง Watches Up Review กันอีกแล้วนะฮะก็ใครที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะครับมีคลิปให้ดูทุกๆวันเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเอานาฬิกา SEIKO ตัวหนึ่งที่ยอดฮิตมากๆแล้วก็เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับที่สยามพารากอนแล้วยิ่งใหญ่มากคนให้ความสนใจเยอะมากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่คนเนี่ยชอบมากๆนะครับแล้วก็แฟน SEIKO เรียกว่าเห็นกล่องก็รู้ทันทีเลยว่าเป็น SEIKO อะไรนะแน่นอนครับมันคือ SEIKO New ไฟว์ Sport นี่เองเนี่ยก็วันนี้เนี่ยผมเอาหนึ่งในสีที่หายากนิดนึงเนี่ยมารีวิวให้ชมกันแล้วก็เป็นสีที่มีความต้องการในตลาดค่อนข้างสูงนะครับจะเป็นเจ้าตัวสีเขียวนี่เองนะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ย รีวิวให้ชมกันลึกๆหน่อยดีกว่าว่าในมุมมองของผมเองเนี่ยนะครับในฐานะคนที่จับนาฬิกามาเป็นพันเรือนแล้วขายนาฬิกามาตลอดเจอกับลูกค้าเป็นร้อยๆเป็นพันคนเนี่ยนะฮะมีความรู้สึกยังไงกับนาฬิกาตัวนี้คุ้มซื้อหรือไม่คุ้มซื้ออยากได้คนประเภทไหนอยากได้ยังไงเนี่ยก็ลองมาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าครับนะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมขออนุญาตให้ดูที่กล่องกันเลยดีกว่านะฮะกล่องตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกล่อง SEIKO New ไฟว์ Sport ก็จะเป็นกล่องเวอร์ชันใหม่นะสังเกตว่าบางคนจะหงุดหงิดเรื่องของกล่อง SEIKO มากๆนะครับเพราะว่า SEIKO เนี่ยเขารักโลกขึ้นทุกวันทุกวันนะเขาจะเอากล่องที่มันเป็นกระดาษแบบรีไซเคิลได้มาตลอดเลยนะแล้วหลายๆคนเนี่ยที่เป็นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เก็บกล่องนานๆเนี่ยบางทีมันก็ย่อยสลายไปตามสภาพของอายุอานามของมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนจะไม่ชอบกล่องเวอร์ชันพวกนี้ยิ่ง Seiko Street นะโอ้โหแบบเป็นกล่องรีไซเคิลตัวจริงเลยนะตัวนี้ก็เป็นกล่อง SEIKO New ไฟว์ Sport มานะครับก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ รวมๆมาเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยนะครับก็ มาให้ดูข้างในกันดีกว่านะฮะข้างในก็จะมีกล่องย่อยออกมาซึ่งก็เป็นกล่องกระดาษรีไซเคิลอีกแล้วนะฮะเป็นกระดาษมานะฮะก็เป็นกล่องเล็กๆนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยบางคนอาจจะค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึงนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมาด้านในนะครับก็จะมีหนังสือคู่มือกับใบรับประกันนะฮะใบรับประกันเขาก็จะต้องมีบัตรแข็งติดอยู่ข้างในนะก็จะต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะฮะแล้วก็ SEIKO เนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรมากเพราะว่า SEIKO เป็นประกัน worldwide นะครับก็เรียกว่าซื้อประเทศไหนก็ได้นะครับค่าเท่ากันนะครับและในประเทศไทยนะปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ข้อมูลไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ทาง SEIKO ทั่วโลกเนี่ยทาง SEIKO ใหญ่เนี่ยในโลกเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเองแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ worldwide เลยนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในตัวที่เป็น New ไฟว์ Sport นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็น SEIKO นะครับแล้วก็จะเป็นโลโก้แบบใหม่แล้วนะครับจะเป็นโลโก้ใหม่ล่าสุดเลยของเขานะฮะก็เปิดให้ดูดีกว่าว่า New ไฟว์ Sport เป็นอย่างไรนะตัวนี้นะครับก็กล่องก็จะมาแบบนี้นะครับบางคนถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะผมเองก็ไม่ชอบก็จะบ่นมันบ่อยหน่อยนะฮะกล่องมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแต่ว่ากล่องไม่ใช่สลักสำคัญอะไรเพราะเราซื้อนาฬิกามาใส่อยู่แล้วนะฮะ ให้ดูดีกว่านะฮะด้านในเนี่ย นี่ครับนาฬิกา Seiko ตัวนี้จะเป็น New Five Sport สีเขียวนะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยต้องบอกกันก่อนนะ สีเขียวมันมีสีเขียวสองโทน โทนที่หนึ่งจะเป็นสีเขียวโทนเข้มหน่อยนะหลายๆคนก็เรียกว่าสีเขียวโทนร้อนอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนี่เป็นสีเขียวโทนเย็นนะ ก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าโดยรวมในประเทศไทยเนี่ยเขาเหมารวมทั้งสองสีว่าเป็น The Hulk ทั้งคู่นะบางทีก็ก็อาจจะสับสนกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ พร้อมกับเดี๋ยวขึ้นรูปสีเขียวอีกสีให้ดูแล้วกันนะ เผื่อว่าคนจะได้ไม่ไม่งงกันว่าเป็นสีเขียวตัวไหนนะฮะ แล้วก็รวมถึงตัวนี้นะครับจะได้สีเขียวที่มาคล้ายกับสีเขียวของ อ่าสีเขียวที่เป็น Submariner ของทาง Rolex ที่เป็นเขาเรียกกันเขียวฮักกันฮะ คล้ายๆกับสีตัวนั้นนะแล้วตัวนี้เป็น Diver ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันรายละเอียดดีกว่านะฮะ มานะตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งคือ Five Sport ตัวนี้ที่เป็น New Five Sport เนี่ยอย่างแรกชัดๆเลยคือเขาปรับโลโก้ใหม่ และเขามีการอัปเกรดหลายประการมากๆนะมีการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าตัว Five Sport เดิมๆที่คนรู้จักกันมาเป็นอายุอานามหลายสิบปีอะมากๆเนี่ยอย่างที่หนึ่งเลยนะฮะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยขยับขนาดตัวเรือนเนี่ยก็น่าสนใจมาก ปกติเนี่ย Seiko จะมากันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ มิลนะบางคนรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่ามันใหญ่ไปผู้หญิงใส่ยากนะครับเพราะว่าไซส์สุดท้ายที่ผู้หญิงควรจะใส่เนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบสาม มิลแต่ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาให้เป็นนาฬิกาขนาดประมาณ สี่สิบสอง มิลนะ สี่สิบสอง นิดๆซึ่งข้อดีของเขาคืออะไรเนี่ยครับผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมด ไม่พอแค่นั้นนะนาฬิกาที่เล็กลงเนี่ยมันจะดูอ่า luxury ขึ้นนะมันจะเป็น sport luxury ของจริงนะครับนาฬิกาตัวที่ใหญ่ๆเป็นพิเศษเนี่ย มันจะดูแบบสปอร์ตซะเยอะจะไม่ดู luxury มันจะดูแบบว่าบุกลุยทนถึกนะแต่ตัวนี้เนี่ยก็ได้ความ smooth ความ luxury เข้ามานะก็เรียกว่าเป็นการปรับที่น่าประทับใจเหมือนกันนะในฐานะคนที่เป็นพ่อค้านาฬิกาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าการปรับย่อไซส์ลงมานิดหน่อยเนี่ยโดยเป็นแบบนี้มันทำให้มันนาฬิกามันดูหรูหราขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะฮะอ่ะถัดมานะฮะมาดูตัวนี้นะครับก็ตัวนี้มีการปรับอย่างที่สองนะคือเจ้าตัว Five Sport โดยปกตินะโดยส่วนมากยิ่งถ้าตัวที่แล้วเนี่ยเป็นตัว Five Sport Submarine เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเครื่อง เจ็ด เอส ซึ่งเครื่อง เจ็ด เอส เนี่ยก็เป็นเครื่องที่ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ใช้ได้นะ ยี่สิบสาม Jewel เดินความถี่พอได้แต่ว่าที่น่าหงุดหงิดที่สุดของเครื่อง เจ็ด เอส คือ power reserve ต่ำมาก power reserve แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เรียกว่าถ้าใส่เนี่ยบางคนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นลูกค้าผมนะฮะใส่แล้วบางทีเนี่ยไม่ได้ขยับข้อมือเยอะมันไม่ได้ power reserve ตลอดเวลาเนี่ยนะบางทีต้องตั้งเวลาบ่อยบ่อยมากๆ ผมก็จะได้รับการ complain จากลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย อัปเกรดเครื่องนะครับอ๋อแล้วก็ เจ็ด เอส เนี่ยมันไขลานไม่ได้ด้วย แต่ตัวนี้นะครับอัปเกรดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับจะเป็นเครื่องที่เป็น สี่ อาร์ สามสิบหก นะซึ่งไอ้เครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่ามันเป็นเครื่องตัวเดียวกับเวอร์ชันสูงของทาง Seiko แล้วเป็นพวกเต่าแล้วเป็นพวกตัวใหม่ๆแล้วซามูไรมันก็ สี่ อาร์ สามสิบห้า จะเป็น base เดียวกันนะซึ่งเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก มันมีข้อดีอย่างไรนะก็คือว่า หนึ่ง power reserve มันนานกว่าเยอะนะนานกว่าเป็นเท่านะอยู่ประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ชั่วโมง สอง คือมันสามารถไขลานเก็บได้กรณีคนที่แบบไม่ได้ขยับมือบ่อยอะตื่นเช้ามาไขลานสัก สิบ รอบ สิบห้า รอบนะครับก่อนนอนไขสัก สิบ รอบ สิบห้า รอบเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องตั้งนาฬิกากันไปยาวๆเลย power reserve เขาค่อนข้างสูงนะคือการสะสมพลังงานเขาสูงมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า การอัปเกรดเครื่องครั้งใหญ่ครั้งนี้นะฮะในราคาที่ใกล้เคียงเดิมมากๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ เรียกว่ามี Impact ที่ดีนะมีมีในฐานะคนที่ใส่นาฬิกาเล่นนาฬิกาเนี่ยเรียกว่าเป็นความน่าประทับใจอย่างหนึ่งของผมเลยนะมาดูกันต่อนะเจ้าเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเดินค่อนข้างเสถียรนะเห็นไหมเห็นความถี่ในการเดินไหมดูแล้วเนี่ยเดินค่อนข้างเนียนเรียบเสถียรมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาอีกอย่างก็คือว่าอ่าเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก ตัวนี้เนี่ยมันจะบอกได้ทั้งวันและวันที่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีวันและวันที่บอก ซึ่งก็จะมีทั้งอ่าเลขโรมันแล้วก็จะมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอ่าพรายน้ำที่เป็นพรายน้ำแบบ Super Luminova ตามแบบฉบับ Seiko นะก็จะขึ้นรูปให้ดูข้างๆอย่างนี้ตึ๊กนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะถัดมานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าด้านในให้ดูชัดๆนะครับเห็นไหมว่าหน้าเขาเนี่ยจะมีการเล่นแสงนะฮะก็แสงด้านหน้ากับแสงด้านหลังนะครับแสงด้านข้างจะไม่เหมือนกันคือมันจะเป็น sun ray นะครับน่าจะเป็นหน้าเล่นแสง sun ray นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นแสงหลอกล่อสายตามากๆมันก็จะดูสวยหรูในกรณีนี่เราใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่ามันดูแบบ smooth มันดูสวยมันดูอะไรไปหมดเลยนะฮะแล้วตัวนี้ก็มาพร้อมกับ bezel ขอบฟิล์มไขหมุนได้นะฮะหมุน bezel ได้แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจก mineral crystal ที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กระจกเนี่ยเป็นกระจกที่ค่อนข้างจะแน่นแล้วแข็งมากๆนะเรียกว่าเคาะแล้วเนี่ยแทบไม่มีเสียงเลยก็เรียกว่าตอนแรกเนี่ยบางทีเนี่ยผมหยิบมาในวันแรกสุดที่สเปคเขายังไม่ออกในประเทศไทยผมยังสับสนนิดๆเลยนะคือเอาจริงว่าในฐานะคนจับนาฬิกาเยอะๆเข้าอ่ะมันจะพอจับกระจกพอออกว่าเป็น sapphire หรือว่าเป็นอ่าไอตัว mineral crystal แต่ตัวนี้มันเป็น mineral crystal ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดูคล้ายกับ sapphire มากๆนะเคาะเคอะอะไรแบบได้หมด แล้วก็ coating เขาค่อนข้างดีเห็นไหมว่ากระจก mineral crystal ทั่วไปเวลาโดนแสงแบบเนี้ยนะแบบในสตูดิโอผมเนี่ยมันจะมันจะฟิงฟุ้งฟังไปหมดนะมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะแต่ตัวนี้เนี่ยมองบางมุมเนี่ยมันไม่มีกระจกคือเขามีการ coating อย่างดีมานะเพื่อพวกแสงการสะท้อนต่างๆนะฮะรวมถึงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ buckle buckle ก็จะเป็น buckle แบบ double lock นะก็จะเป็น double lock แบบนี้แล้วค่อนข้างแน่นเพราะว่าเป็นสปริงอันนึงแล้วล็อกอันนึงซึ่งอ่ารุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีสปริงกับล็อกมาพร้อมๆกันแบบนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นสปริงกดปุ่มด้านข้างแล้วก็มีล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้รายละเอียดก็ดีนะแต่ว่า อาจจะติเตียนนิดนึงนะเรื่องสายเนี่ยยังเป็นบานพับแบบที่เป็นโลหะที่ดูไม่ค่อยจะมีคุณภาพเท่าไหร่นักอยู่นะมันก็จะดูถูกหน่อยสำหรับการบานพับที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยพูดกันว่าเนี่ยไอตัวสายเนี่ยมันดูไม่ luxury เท่าไหร่นักนะหลายๆคนที่เล่นนาฬิกาแพงๆนะแต่ว่าโดยรวมผมมองว่าก็ทำได้ดีนะฮะแล้วก็ตัว buckle ก็จะมี brush ต่างๆมา แล้วก็ด้านในนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังเปลือยนะโชว์เครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก นะต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยครับ Seiko เนี่ยจะโชว์เครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก น้อยมากเพราะส่วนใหญ่พวก สี่ อาร์ สามสิบหก เนี่ยมันจะอยู่ในดำน้ำสองร้อยเมตรมันจะโชว์เครื่องไม่ได้แต่ตัวนี้ดำน้ำหนึ่งร้อยเมตรแล้วมันโชว์เครื่องฝาหลังได้เนี่ยก็สวยๆแบบนี้เลยเนี่ยข้างหน้าก็จะเขียนใกล้ๆแบบนี้นะนี่ครับจะเขียน automatic อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครบถ้วนครบถ้วนเลยนี่ครับนี่ครับข้างหลังแบบนี้ อือหือเป็นไงสวยมากนะครับดำน้ำหนึ่งร้อยเมตรนะฮะก็ สรุปใจความสำคัญแบบนี้นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมมองว่าในฐานะพ่อค้าแล้วก็คนเล่นนาฬิกาด้วยกันแล้วกันนะถ้าผมจะแนะนำลูกค้าคือ ถ้าใครอยากจะหานาฬิกาที่มีมาตรฐานสูงนะต้องพูดว่ามีมาตรฐานสูงนะนะแบรนด์มีเขาเรียกว่าแบรนด์เนี่ยคนใช้แพร่หลายมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงเสริมให้อีกนิดนึงคือตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่คนเขา modify กันเยอะเขาเล่นกันเยอะความเจ๋งก็คือว่ามันสามารถพลิกแพลงไปในแบบที่เราต้องการได้อยากจะ mod ก็ได้อยากจะโมก็ได้ แต่ว่ามีดีไม่มากกว่านั้นคือมันทำให้อะไหล่ในตลาดมันค่อนข้างเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเวลาซ่อมเวลาบำรุงต่างๆ หลังจากประกันหมดไปเรียบร้อยหนึ่งปีเต็มของศูนย์ไทยเนี่ยนะครับเราก็สามารถมีช่างที่ชำนาญการ เรียกว่าถ้าใครจะขับรถในประเทศไทยซื้อโตโยต้ามันก็ปลอดภัยที่สุด SEIKO เนี่ยก็เหมือนกับซื้อโตโยต้าขับเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมบำรุงรักษาต่างๆนะการอายุการใช้งานมันก็จะสูงยาวนานไปก็ตามแบบฉบับโตโยต้าญี่ปุ่นเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่หน้าตาบุคลิกภาพค่อนข้างดีมากสวยหรูมากๆใส่แล้วรู้สึกว่ามันมันดูแพงกว่าราคามันมากนะครับและราคาเปิดตัวมันออกมาที่อยู่ที่หมื่นต้นๆนะต้องบอกว่าหมื่นต้นๆเนี่ยมันน่าประทับใจมากเลย เพราะว่าในสมัยก่อนนะเมื่อประมาณย้อนไป สามถึงสี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมขายพวก ไฟว์ Sport ที่ไม่ใช่ New ไฟว์ Sport เนี่ยเครื่องแค่ เจ็ด เอส เนี่ยแล้วก็คุณภาพต่างๆ การจับการอะไรต่างๆนะครับต่างมากนะแล้วตัวนี้เนี่ยมีตัว stainless steel เขาเนี่ยหนากว่าปกติด้วยจับแล้วก็รู้ทันทีเลยคือมันก็จะชัดเจนในตัวมันเลยเนี่ยแล้วก็ในราคาสมัยก่อนเนี่ยก็หมื่นต้นๆเหมือนกัน วันนี้ออกมาอัปเดตทั้งเครื่อง อัปเกรดทั้งทุกๆอย่างครบหมดเลย ในราคาเท่าๆเดิมนะผมว่าน่าสนใจมากๆนะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งนาฬิกาที่ ควรค่าแก่การซื้อนะสำหรับเจ้าตัว New ไฟว์ Sport ทุกรุ่นทุกสีเลย แต่วันนี้หยิบสีนี้มาเพราะว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่คนถามหากันเยอะแล้วก็อยากได้กันเยอะมากใน อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเรื่องสุดท้ายคือว่าจะให้ดูว่าขนาดความใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง ผมเนี่ยข้อมือประมาณ เจ็ด นิ้วนะเรียกว่าเป็นข้อมือกลางๆมาตรฐานชายไทยนะครับก็จะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะไร ใส่ตัวนี้เข้าไปนะขนาด สี่สิบสอง มิลต้องเรียกว่าใส่แล้วเนี่ยดูแล้วเหมือนจะว่าดูแบบดูสวยนะดูแบบดู smooth นะดู smooth ดูแบบพอดีข้อนะครับพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ oversize ไม่เล็กไป รวมถึงตัวนี้เนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับมันเห็นไหมมองมันผ่านมันจะดูหรูหรา มันเล่นแสงมันวิ้งวังนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันหน้าตาเป็นนาฬิกา diver หรือว่าเป็นพวก Rolex คล้ายๆ Rolex Submariner มันก็ดูเขาเรียกว่าดูมีภูมิฐานละกันนะสำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าติดตามนะแล้วก็น่าซื้อใช้งานนะผมว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้นะก็สรุปประมาณนี้ไงก็วันนี้เนี่ยแน่นอน Watches Up ของเรานะมีราคาพิเศษอยู่แล้วนะถ้าใครอยากได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้นะเข้าไปที่เพจ Watches Up ในอ่า Facebook ได้เลยนะแล้วก็เข้าไปถามแอดมินไว้เลยมีทุกรุ่นทุกสีอยากได้อะไรพิมพ์บอกผมแล้วกันนะครับรวมถึงใครที่ชอบการรีวิวนาฬิกานะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะเราจะมีนาฬิกาออกมารีวิวให้ดูทุกๆวันเนี่ยแล้วก็จะรุ่นอะไรบ้างอะไรบ้างนะใครประกอบการตัดสินใจการซื้อใครหานาฬิกาอยู่นะครับแนะนำว่าให้มาดูรีวิวเราก่อนเนี่ยก็จะได้เรื่องของสเปคต่างๆ รวมถึงเรื่องของประสบการณ์ที่ผมผ่านมากับนาฬิกานะยังไงวันนี้ก็อย่าลืมติดตามกันขออนุญาตช่วยกดไลค์กันด้วยนะฮะอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยยังไงวันนี้บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ